สวัสดีครับป๋ายุทธบวกสิบครับ วิเคราะห์บอลประจำวันที่ หก กันยาครับ คู่แรกนะครับ ไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกครับระหว่างฝรั่งเศสครับ เจอกับทางอิตาลี ฝรั่งเศสเกมนี้เล่นในบ้านดูได้เปรียบแน่นอนครับ แม้จะขาดทั้งพวกเมนดี้รวมไปถึงลาบิออตและชูเมนี่ครับ แต่ตัวที่เหลืออย่างเอ็มบัปเป้นำทีมรวมถึงกิตแมนแล้วก็บาโรค่าอะไรพวกนี้ ยังถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับ ผิดกับอิตาลีครับ อาจจะมีแกนหลักผสมมาบ้างครับ จากตัวทัวร์นาเมนต์ยูโร และก็ได้ตัวที่โทษแบนอย่างโดนาลีกลับมา แต่ภาพรวมนะยังเป็นรองในหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นดูแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเสร็จฝรั่งเศสแน่นอนครับ ฟันธงฝรั่งเศสครับ ปิดท้ายครับ ไปกันที่คัดเลือกบอลโลกโซนอเมริกาใต้ครับ ระหว่างบราซิลครับ เปิดบ้านเจอกับเอกวาดอร์เอกวาดอร์ครับจะเรียกชุดใหญ่ครับมาเต็มสูบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวาเลนเซียรวมไปถึงเอสตูบิยาแต่นะครับต้องมาเยือนแซมบ้าครับ ที่จัดหนักจัดเต็มทุกตำแหน่งครับ มากันเยสอะไรพวกนี้รวมถึงวินิวุฒมากันเพียบเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าจะมองไหนเหลี่ยมไหนอย่างไรครับแซมบ้าก็ดูดีกว่าเยอะครับ ผมเชื่อใจแซมบ้าเลยครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้แซมบ้ายิงทะลุแน่นอนครับ ฟันธงและป๋ายุทธบวกสิบขอจบการวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ